ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
เวลาเราพูดถึงเรื่องน้ำตาลในเลือดเนี่ย ชื่อแรกที่เด้งขึ้นมาในหัวเลยก็คืออินซูลินใช่ไหมครับ แต่ถ้าจะบอกว่าเรื่องราวที่เราได้ยินกันมาตลอดเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ละค่ะ คำถามก็คือ ในสนามรบเรื่องน้ำตาลในเลือดเนี่ย อินซูลินเป็นพระเอกคนเดียวจริง ๆ เหรอ หรือว่ามันมีฮีโร่ลับๆอีกคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง แต่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน โอเคครับ ก่อนจะไปไกล เรามาทวนเรื่องที่คุ้นเคยกันดีก่อน ก็คือบทบาทของอินซูลิน ที่เปรียบเหมือนกับผู้จัดการคนเก่ง คอยเก็บกวาดน้ำตาลกลูโคสออกจากเลือดของเราหลังมื้ออาหาร ใช่เลยครับ คนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจแบบนี้แหละ ว่าอินซูลินนี้แหละ คือคนที่ทำงานหนักที่สุด แบกทุกอย่างไว้คนเดียวเลย เพื่อให้น้ำตาลในเลือดเราปกติ ซึ่งถามว่าผิดไหม ก็ไม่ผิดนะ แต่มันยังไม่ใช่ภาพทั้งหมดนะสิครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเปิดม่านดูกลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกันดีกว่า เพราะความจริงก็คือการจัดการน้ำตาลส่วนใหญ่เลยนะ มันเกิดขึ้นโดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยด้วยซ้ำ แล้วนี่คือตัวเลขที่ โอ้โห ต้องบอกว่าน่าทึ่งมาก มีข้อมูลบอกว่าเกือบเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ 40-60%ของการกำจัดกลูโคสหลังกินข้าวเนี่ย มันเกิดขึ้นได้เอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งอินซูลินเลยแม้แต่นิดเดียว โอ้โห ตัวเลขนี้มันเปลี่ยนมุมมองที่เราเคยเชื่อมาทั้งหมดเลยนะเนี่ย ฟังไม่ผิดหรอกครับ ในร่างกายคนที่สุขภาพดีเนี่ย ตัวกลูโคสเองมีความสามารถพิเศษในการเคลียร์ตัวเองออกจากกระแสเลือดได้เลยนะ นี่ไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่หรืออะไรเลย แต่มันคือกระบวนการพื้นฐานมาก ๆ ที่ร่างกายเราทำได้อยู่แล้วโดยธรรมชาติ และนี่แหละล่ะครับ พระเอกตัวจริงที่เรากำลังจะทำความรู้จักกันในวันนี้ เขามีชื่อว่า Glucose Effectiveness หรือที่เราจะเรียกสั้นๆว่า GE มันก็คือความสามารถของกลูโคสในการจัดการตัวเอง ลดระดับตัวเองลงได้ โดยที่ไม่ต้องรอให้อินซูลินมาสั่งการเลย เอ๊ะ แล้วมันทำได้ยังไงล่ะ มันไม่ใช่มายากลนะ แต่มันคือวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยครับ เป็นกระบวนการทางชีววิทยาที่มีขั้นตอนชัดเจน 5 เส้นทางด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาไขความลับนี้ไปพร้อมๆกัน มาดูกันทีละข้อเลยนะครับ ข้อแรกเนี่ยมันเหมือนกับว่ากลูโคสมีบัตรผ่านพิเศษเข้าเซลล์ส่วนใหญ่ได้เลย โดยไม่ต้องรอให้อินซูลินมาเปิดประตูให้ ข้อ 2 พอเข้าไปข้างในได้ปุ๊บ ก็จะโดนเอนไซม์จับล็อกไว้เลย ไม่ให้หนีกลับออกมาได้อีก ข้อ 3 คือ ร่างกายเรามีอวัยวะที่หิวตลอดเวลา อย่างสมองเนี่ยเขาจะดูดกลูโคสไปใช้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย ไม่ต้องรอใคร ต่อมาข้อ 4 ตับของเราฉลาดมากครับ พอน้ำตาลในเลือดสูงปุ๊บ เขาจะเบรกการผลิตน้ำตาลของตัวเองทันที และสุดท้ายข้อที่ 5 อันนี้สำคัญมาก คือตอนเราออกกำลังกายเนี่ย กล้ามเนื้อจะเปิดประตู VIP ขึ้นมาอีกบานหนึ่ง ให้กลูโคสพุ่งเข้าไปได้เลย โดยไม่ต้องง้ออินซูลินเลย นี่ไง เหตุผลที่ออกกำลังกายปุ๊บน้ำตาลลดปั๊บ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ระบบ GE ของคนเราเนี่ยทำงานได้ดีเยี่ยมคำตอบง่าย ๆ เลยครับ ก็คือสุขภาพที่ดีในระดับเซลล์ของเรานั่นเอง ลองนึกภาพโรงไฟฟ้าจิ๋วในเซลล์ หรือไมโทคอนเดรียที่ทำงานเต็มประสิทธิภาพ เซลล์ที่สะอาดไม่มีไขมันมาเกาะแกะ ร่างกายที่ไม่มีการอักเสบเรื้อรัง ทั้งหมดเนี่ยแหละครับ คือสัญญาณว่าระบบเมตาบอลิกของเรามันสุดยอด และตอนนี้เรากำลังจะมาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้แล้วครับ มาดูกันว่าทำไมการเข้าใจเรื่อง glucose effectiveness เนี่ย มันถึงเป็นเรื่องที่โคตรจะสำคัญกับสุขภาพของเราเลย ฟังดีๆนะครับ เส้นทางสู่ภาวะสุขภาพเมตาบอลิกที่แย่ลงเนี่ย มันไม่ได้เริ่มต้นที่อินซูลินนะ แต่มันเริ่มต้นที่นี่ต่างหาก จุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมด มันคือตอนที่กลไก GE นี่แหละที่เริ่มพังก่อน มันเหมือนโดมิโนเลยครับ ตัวแรกที่ล้มก่อนเลยก็คือ GE นี่แหละ พอมันล้มปุ๊บ ร่างกายก็ตกใจสิครับ เลยต้องสั่งให้ตับอ่อน ปั๊มอินซูลินออกมาเยอะขึ้นขึ้น เพื่อชดเชย แล้วพออินซูลินมันสูงค้างเติ่งอยู่นานๆ เซลล์ก็เริ่มรำคาญ เริ่มไม่ฟังแล้ว นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของภาวะดื้ออินซูลิน เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ ว่าใครคือต้นตอที่แท้จริง ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเป๊ะเลย กลไกกำจัดเองของ GE เนี่ยพังก่อนเพื่อนเลย จากนั้นกลไกตอบสนอง หรือความไวต่ออินซูลินก็เริ่มรวนตามมา และสุดท้ายจริง ๆ คือกลไกสั่งการ หรือการผลิตอินซูลินที่จะยอมแพ้เป็นคนสุดท้าย ประโยคนี้คือบทสรุปที่คมคายมากครับ ปัญหาเบาหวานมันไม่ได้เริ่มจากอินซูลินนิสัยไม่ดีนะ แต่มันเริ่มจากตอนที่ตัวกลูโคสเองนี่แหละ ที่มันลืมไปแล้วว่าต้องเคลียร์ตัวเองออกจากเลือดยังไง พอเรามีเลนส์ที่ชื่อว่า GE แล้วเนี่ย ลองกลับไปมองเรื่องสุขภาพที่เราคุ้นเคยกันดูอีกทีสิครับ รับรองว่าจะเห็นอะไรที่ไม่เหมือนเดิมเลย อย่างเรื่องภาวะก่อนเบาหวานเนี่ย ต่อให้ไปตรวจเลือดแล้วน้ำตาลยังดูสวยๆอยู่เลยนะ แต่เบื้องหลังฉากน่ะ ระบบ GE มันเริ่มรวนไปแล้ว และร่างกายก็กำลังเร่งเครื่องทำงานหนักเป็น2เท่าเพื่อคุมตัวเลขนี้ไว้ มันไม่ใช่แค่สัญญาณเตือนนะครับ แต่มันคือปัญหาที่เริ่มก่อตัวขึ้นข้างในแล้วจริง ๆ แล้วเรื่องที่ตื่นเช้ามาน้ำตาลสูง หรือที่เรียกว่า Dawn Phenomenon ล่ะ เมื่อก่อนเราอาจจะมองว่า เอ๊ะ นี่คือดื้ออินซูลินหรือเปล่า แต่ถ้ามองผ่านเลนส์ GE นะ มันคือบททดสอบประจำวันเลยครับ เหมือนการทดสอบสมรรถนภาพของระบบ GE ว่ายังฟิตอยู่ไหม ถ้าระบบเรายังเจ๋งอยู่ ก็จะจัดการน้ำตาลที่พุ่งขึ้นมาตอนเช้าได้ชิวๆเลย และทำไมคนกิน low carb ถึงได้ผล ก็เพราะว่าพออินซูลินในร่างกายมันต่ำมากๆ ร่างกายก็ไม่มีทางเลือกอื่นครับ ต้องหันมาพึ่งพาระบบ GE แบบเต็ม 100%เลย เพื่อคุมน้ำตาลให้อยู่หมัด นี่แหละคือการที่ระบบ GE ได้โชว์ฟอร์มอย่างแท้จริง และสุดท้าย ผมอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกัน ในเมื่อร่างกายที่แข็งแรงจริง ๆ แทบจะไม่ต้องพึ่งอินซูลินเลย มันถึงเวลาหรือยังที่เราจะเปลี่ยนโฟกัส จากการจัดการอินซูลิน ไปสู่การฟื้นฟูระบบ GE ซึ่งเป็นความสามารถพื้นฐานสุดมหัศจรรย์ของร่างกาย ให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ลองเก็บไปคิดดูนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่อาจจะทำให้ต้องมองเรื่องน้ำตาลในเลือดในมุมใหม่ไปเลย ปกติเวลาเราพูดถึงการควบคุมน้ำตาล เรามักจะนึกถึงอินซูลินเป็นอย่างแรกเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่าจริง ๆ แล้วร่างกายเรามีกลไกที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย สามารถจัดการน้ำตาลส่วนใหญ่ได้เอง โดยที่ไม่ต้องรอให้อินซูลินออกโรงด้วยซ้ำ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นกลไกพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่กลับเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย ทั้งๆที่มันคือหัวใจของสุขภาพเมตาบอลิกที่ดีอย่างแท้จริงเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่เรียกว่า glucose effectiveness หรือ GE ถ้าจะแปลให้เห็นภาพก็คือ ประสิทธิภาพของกลูโคสในการจัดการตัวเอง เราจะมาดูกันว่ามันคืออะไรทำงานยังไง และที่สำคัญคือทำไมมันถึงเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยแรกสุดของปัญหาสุขภาพเมตาบอลิก ก่อนที่เรื่องอินซูลินจะกลายเป็นปัญหาใหญ่เสียอีก
ถ้าจะให้คำจำกัดความที่ชัดเจนนะคะ glucose effectiveness หรือบางทีในงานวิจัยเขาจะใช้คำว่า insulin independent glucose disposal มันคือความสามารถของระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้น ในการกระตุ้นให้ตัวมันเองถูกกำจัดออกจากกระแสเลือด โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการทำงานของอินซูลินเลย
อ๋อ คือตัวกลูโคสเองจัดการตัวเองได้เลย
ใช่ค่ะ และนี่คือกลไกหลักนะคะ ไม่ใช่ตัวสำรอง เพราะในคนที่มีสุขภาพดีเนี่ย หลังทานอาหารเข้าไป ประมาณ 40-60%ของการกำจัดกลูโคสทั้งหมด เกิดขึ้นผ่านกลไกนี้เลยค่ะ
โห เกินครึ่งหนึ่งเลยเหรอครับ แสดงว่าที่ผ่านมาเราอาจจะให้ความสำคัญกับอินซูลินมากเกินไป จนลืมดูระบบพื้นฐานของร่างกายไปเลย โอเค งั้นก่อนจะไปไกลกว่านี้นะครับ โดยปกติเรามักจะเข้าใจว่าร่างกายมีกลไกควบคุมน้ำตาลอยู่ 2 อย่าง คือการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อน กับความไวของเซลล์ต่ออินซูลิน แต่จากที่คุยกันมาแสดงว่ามันมีผู้เล่นคนที่ 3 ที่ซ่อนอยู่
ถูกต้องค่ะ เราคุ้นเคยกับ 2 กลไกแรกดี คือการสร้างอินซูลิน หรือ insulin secretion กับความไวของอินซูลินหรือ insulin sensitivity แต่ผู้เล่นคนที่ 3 ที่ทรงพลังที่สุดในภาวะปกติ ก็คือ glucose effectiveness หรือ GE นี่แหละค่ะ และจุดที่อยากจะเน้นย้ำก็คือ ในคนที่สุขภาพเมตาบอลิกดีเยี่ยม กลไกที่ 3 นี้จะทำงานโดดเด่นและมีประสิทธิภาพมากที่สุด เป็นเหมือนปราการด่านแรกที่แข็งแกร่งที่สุดเลย
โอเค เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ว่าไอเดียที่ว่ากลูโคสหายไปจากเลือดเองได้เนี่ย มันทำงานยังไงครับ ฟังดูแล้วเกือบจะเหมือนมายากลเลยนะ
ไม่ใช่มายากลเลยค่ะ แต่เป็นชีววิทยาที่น่าทึ่งมาก ๆ ซึ่งมันประกอบด้วยกลไกย่อยๆ 5 อย่างทำงานประสานกัน อย่างแรกเลยเรียกว่า การเข้าสู่เซลล์แบบไม่พึ่งอินซูลิน หรือ basal glucose uptake ลองนึกภาพว่าเซลล์ของเรามีประตูสำหรับรับกลูโคสอยู่หลายแบบ ประตูบางชนิดเนี่ยไม่ต้องใช้อินซูลินเป็นกุญแจก็เปิดได้เลยค่ะ
ประตูแบบไหนบ้างครับ ที่ว่าเป็นประตู VIP ไม่ต้องใช้กุญแจ
กลูตีน 3 ที่สมองกับเซลล์ประสาท ซึ่งไวมากในการดึงกลูโคส แล้วก็กลูตีน 2 ที่ตับกับตับอ่อน อันนี้จะทำงานตามความเข้มข้นของกลูโคส หลักการมันตรงไปตรงมามากค่ะ คือยิ่งมีกลูโคสในเลือดมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งไหลทะลักเข้าเซลล์ผ่านประตูพวกนี้ได้เองมากขึ้นเท่านั้น
อ๋อ เหมือนน้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำเลย
ใช่ค่ะ ไม่ต้องมีปั๊มน้ำมาช่วยเลย
แค่ความเข้มข้นที่ต่างกันก็พอแล้ว ไม่ต้องมีใครสั่ง
ถูกต้องค่ะ แล้วพอกลูโคสเข้าไปในเซลล์ได้แล้วนะคะ ร่างกายก็มีกลไกที่ 2 ที่ฉลาดมาก คือการดักจับมันไว้ ที่เรียกว่า metabolic trapping โดยทันทีที่กลูโคสเข้าเซลล์ จะมีเอนไซม์ที่ชื่อ hexokinase หรือ glucokinase เข้ามาเติมหมู่ฟอสเฟตเข้าไป เปลี่ยนโมเลกุลของกลูโคสให้กลายเป็นกลูโคส 6 ฟอสเฟตหรือ G6P ทันที
เดี๋ยวนะครับ การดักจับกลูโคสไว้ในเซลล์ แบบนี้มันมีข้อเสียบ้างไหมครับ ฟังดูเหมือนถ้าดักจับไว้เยอะเกินไป เซลล์อาจจะอิ่ม หรือเกิดปัญหาอื่นตามมาได้หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จริง ๆ แล้วการดักจับนี้ไม่ใช่การกักเก็บ แต่เป็นการเปลี่ยนสภาพเพื่อให้พร้อมใช้งานทันที พอเปลี่ยนเป็น G6P แล้วเนี่ย มันจะไหลย้อนกลับออกจากเซลล์ไม่ได้อีกต่อไป
อ๋อ เหมือนเดินเข้าแล้วออกไม่ได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนเราเดินเข้าร้านบุฟเฟ่ต์แล้วพนักงานเอาสายรัดข้อมือมาใส่ให้ พอใส่แล้วก็ออกไปไม่ได้ ต้องกินอย่างเดียว เซลล์ก็ทำแบบเดียวกับกลูโคสค่ะ คือบังคับให้มันเข้าสู่กระบวนการเผาผลาญพลังงานต่อไป
ไม่ใช่การเก็บสะสมจนเซลล์บวม
ไม่ใช่ค่ะ ถ้าเซลล์สุขภาพดีไมโตคอนเดรียทำงานเต็มที่ มันก็จะถูกนำไปใช้เป็นพลังงานทันที ปัญหามันจะเกิดก็ต่อเมื่อกระบวนการเผาผลาญภายในเซลล์ติดขัด ซึ่งนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้น 2 กลไกแรกนี้เหมือนเป็นระบบอัตโนมัติล้วนๆเลย คือ 1. ประตูเปิดเองเมื่อของมาเยอะ และ 2. พอของเข้าบ้านแล้วก็เปลี่ยนสภาพทันทีเพื่อกันไม่ให้ออกไปได้ แล้วกลไกที่เหลือล่ะครับ มันเป็นระบบอัตโนมัติแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า
คล้ายกันค่ะ แต่จะเป็นในเชิงของการใช้งานมากกว่า กลไกที่ 3 คือการเผาผลาญพื้นฐานของอวัยวะที่ต้องใช้กลูโคสตลอดเวลา ร่างกายเรามีบางอวัยวะที่เหมือนเมืองที่ไม่เคยหลับใหล แล้วก็ใช้กลูโคสเป็นแหล่งพลังงานหลักเท่านั้น อย่างเช่นสมอง เม็ดเลือดแดง หรือเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกัน
อืม อืม
อวัยวะพวกนี้จะดึงกลูโคสจากเลือดไปใช้อยู่ตลอด 24 ชั่วโมงเลย ไม่ว่าเราจะอดอาหารหรือมีอินซูลินต่ำแค่ไหนก็ตาม มันจึงเป็นเหมือนลูกค้าประจำที่ช่วยเคลียร์กลูโคสออกจากระบบอยู่เสมอค่ะ
เข้าใจเลยครับ สมองนี่คือลูกค้า VIP ตัวจริงเลย
แน่นอนค่ะ ส่วนกลไกที่ 4 อันนี้น่าทึ่งเป็นพิเศษ คือการลดการผลิตกลูโคสจากตับ โดยผลจากตัวกลูโคสเอง
ตัวมันเองไปสั่งตับเหรอครับ
ใช่ค่ะ ปกติตับเราจะทำหน้าที่ผลิตกลูโคสออกมาเมื่อร่างกายต้องการ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ระดับกลูโคสในเลือดสูงขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ตัวโมเลกุลของกลูโคสเองเนี่ยแหละค่ะ สามารถส่งสัญญาณไปยับยั้งกระบวนการสร้างและปล่อยกลูโคสที่ตับได้โดยตรง ไม่ต้องรอให้อินซูลินมาสั่งการเลย มันเป็นเหมือน negative feedback loop ที่ฉลาดมาก
กลับไปบอกโรงงานว่า เฮ้ ตอนนี้ของในตลาดล้นแล้วนะ หยุดผลิตก่อน
ใช่เลยค่ะ และสุดท้าย กลไกที่ 5 คือกลไกจากการหดตัวของกล้ามเนื้อ
หรือการออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ การออกกำลังกายนั่นเอง ปกติแล้วประตูรับกลูโคสที่กล้ามเนื้อส่วนใหญ่ที่ชื่อว่า GLUT4 เนี่ย จะต้องใช้อินซูลินมาเป็นกุญแจไขเพื่อเปิด แต่ในการออกกำลังกาย การหดตัวของกล้ามเนื้อจะไปกระตุ้นกลไกอื่นโดยตรง อย่างเช่น ผ่าน AMPK activation ทำให้ประตู GLUT4 นี้เปิดออกรับกลูโคสได้มหาศาล โดยที่ไม่ต้องพึ่งอินซูลินเลยแม้แต่น้อย
อ๋อ เข้าใจแล้ว แสดงว่าที่คนเขาพูดกันว่าไปเดินหลังกินข้าวสิ มันไม่ได้เป็นแค่ความเชื่อโบราณ แต่มันคือการไปเปิดใช้ประตู GLUT4 ผ่านกลไกนี้โดยตรงเลยนี่เอง แม้ว่าอินซูลินของเราอาจจะเริ่มทำงานไม่ดีแล้วก็ตาม มันเป็นเหมือนทางลัดเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการเปิดใช้ทางด่วนพิเศษเข้าสู่เซลล์กล้ามเนื้อโดยตรง เป็นคนละเส้นทางกับการทำงานของอินซูลินโดยสิ้นเชิง
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกับสุขภาพเราๆล่ะครับ ทำไมความสามารถในการจัดการกลูโคสด้วยตัวเอง หรือ GE ถึงจะดีที่สุดในคนที่สุขภาพดีเท่านั้น
เพราะว่ากลไกทั้ง 5 ที่เราคุยกันไปมันจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ก็ต่อเมื่อเซลล์ของเราอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ มันต้องอาศัยไมโทคอนเดรียที่ทำงานได้ดีเพื่อเผาผลาญพลังงาน มีเอนไซม์ต่างๆ ที่ปกติ ไม่มีการอักเสบเรื้อรังซ่อนอยู่ แต่ในทางกลับกัน ในคนที่มีปัญหาสุขภาพเมตาบอลิก เช่นเริ่มมีไขมันพอกตับ หรือมีภาวะไมโทคอนเดรียทำงานผิดปกติ กลไก glucose effectiveness นี้จะลดประสิทธิภาพลงไปก่อนเป็นอันดับแรกเลยค่ะ
ลดลงก่อนที่อินซูลินจะมีปัญหาอีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลดลงก่อนที่เรื่องของอินซูลินจะกลายเป็นปัญหาที่ตรวจพบได้เสียอีก
ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจขึ้นมา แปลว่ามันเป็นเหมือน เหมือนนกคิรีบูนในเหมืองถ่านหิน เป็นสัญญาณเตือนภัยด่านแรกสุดเลย
ถูกต้องค่ะ ถ้าเราลองเอาผู้เล่นทั้ง 3 มาเรียงลำดับการเสื่อมของระบบ จะเห็นภาพที่น่าตกใจมาก กลไกที่จะเสียเร็วที่สุดคือ glucose effectiveness หรือการกำจัดตัวเองของกลูโคส พออันนี้พัง ร่างกายก็จะพยายามชดเชยโดยการเค้นอินซูลินออกมามากขึ้นทำให้กลไกที่ 2 คือความไวต่ออินซูลิน เริ่มมีปัญหาตามมา และท้ายที่สุดเมื่อการตอบสนองแย่ลงเรื่อยๆ ตับอ่อนก็จะทำงานหนักจนล้า และทำให้กลไกแรกคือการหลั่งอินซูลินเริ่มบกพร่อง ซึ่งเป็นส่วนที่เสียช้าที่สุดค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันที่ระบบพื้นฐานที่สุดพังไปก่อน แล้วทำไมร่างกายเราถึงออกแบบมาแบบนี้ล่ะครับ มันดูเหมือนเป็นข้อบกพร่องในการออกแบบเลย ทำไมไม่ให้ระบบอินซูลินซึ่งดูเหมือนเป็นตัวช่วยหลัก แข็งแรงที่สุดล่ะครับ
นั่นเป็นคำถามที่เฉียบคมมากค่ะ จริง ๆ มันไม่ใช่ข้อบกพร่องนะคะ แต่เป็นผลมาจากการที่ร่างกายเราถูกออกแบบมาเพื่อยุคสมัยที่ขาดแคลนพลังงาน แต่ตอนนี้เรากลับใช้ชีวิตอยู่ในยุคที่พลังงานล้นเกิน กลไก GE ที่เป็นระบบพื้นฐานเนี่ย มันทำงานได้ดีในสภาวะที่พลังงานเข้าออกสมดุล แต่พอมีพลังงานโดยเฉพาะจากคาร์โบไฮเดรตแปรรูปไหลเข้ามาในระบบมากเกินไปและต่อเนื่อง มันก็ไปทำให้เซลล์เกิดภาวะล้น เกิดการอักเสบ ไมโทคอนเดรียเสียหาย ซึ่งทั้งหมดนี้กระทบโดยตรงต่อกลไก GE
ร่างกายเลยต้องใช้แผนสำรอง
ใช่ค่ะ ต้องพยายามใช้แผนสำรองคือการเร่งผลิตอินซูลินมาช่วยจัดการ ซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ในระยะยาวกลับทำให้ระบบพังเร็วขึ้น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมภาวะก่อนเบาหวาน มันจึงเริ่มต้นจากกลไก GE ที่พังไปก่อน โดยที่ระดับน้ำตาลในเลือดอาจจะยังดูปกติอยู่เลย
เพราะว่าอินซูลินยังถูกผลิตออกมาเยอะเพื่อกดมันไว้ได้อยู่
ถูกต้องค่ะ
โห เห็นภาพชัดเลยครับ งั้นหมายความว่าตอนที่ไปตรวจสุขภาพแล้วคุณหมอบอกว่าค่าน้ำตาลยังปกติดีอยู่ จริง ๆ แล้วข้างในร่างกายเราอาจจะกำลังเกิดสงครามย่อยๆอยู่แล้วก็ได้ใช่ไหมครับ
เป็นไปได้สูงมากค่ะ ในภาวะก่อนเบาหวานหรือ pre-diabetes มันคือสภาวะที่ GE เริ่มลดประสิทธิภาพลงแล้วอย่างชัดเจน พอกลูโคสไม่สามารถหายไปเองจากเลือดได้ดีเหมือนเดิม มันก็จะค้างอยู่ในกระแสเลือดนานขึ้นกว่าปกติ ตับอ่อนจึงต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อหลั่งอินซูลินออกมาในปริมาณที่มากกว่าเดิม เพื่อมาชดเชย
เพื่อกดระดับน้ำตาลให้กลับมาปกติให้ได้
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับการเหยียบคันเร่งรถให้ลึกขึ้น เพื่อให้ได้ความเร็วเท่าเดิม ซึ่งแปลว่าเครื่องยนต์เริ่มมีปัญหาแล้ว แม้ว่าตัวเลขบนหน้าปัดจะยังเท่าเดิมก็ตาม
แล้วปรากฏการณ์ที่หลายคนสงสัยกันมาก อย่าง Dawn Phenomenon ที่ตื่นเช้ามาน้ำตาลกลับสูง ทั้งที่ไม่ได้กินอะไรเลยมาทั้งคืน อันนี้เกี่ยวข้องกับ GE โดยตรงเลยไหมครับ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ และเป็นเหมือน stress test หรือแบบทดสอบประสิทธิภาพของระบบ GE ของเราโดยธรรมชาติเลย เพราะในช่วงเช้ามืด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนอย่างคอร์ติซอลและ growth hormone ออกมา ฮอร์โมนเหล่านี้จะไปกระตุ้นให้ตับปล่อยกลูโคสออกมา ในคนที่ระบบ GE ที่ดี ร่างกายก็จะจัดการกับกลูโคสที่เพิ่มขึ้นมานี้ได้อย่างรวดเร็ว
น้ำตาลก็เลยไม่สูงมาก
อาจจะสูงขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ลงค่ะ แต่ในคนที่ GE เริ่มต่ำลง กลูโคสที่ถูกปล่อยออกมานี้ จะกำจัดได้ช้ามาก มันจะค้างอยู่ในเลือดนานทำให้น้ำตาลตอนเช้าสูงขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งมันเป็นกระจกสะท้อนประสิทธิภาพของ GE ได้ดีกว่าการเจาะเลือดหลังอดอาหารธรรมดาเสียอีก
แสดงว่าความรุนแรงของ Dawn phenomenon ในแต่ละคน ก็พอจะบอกได้ถึงสุขภาพของกลไก GE ของคนนั้นๆ
ใช่ค่ะ คนที่มีสุขภาพเมตาบอลิกดีเยี่ยม อาจจะไม่เจอภาวะนี้เลย หรือเจอแค่น้อยมาก ในขณะที่คนที่ GE เริ่มมีปัญหา จะเห็นตัวเลขที่สูงขึ้นอย่างชัดเจน
น่าสนใจมากครับ ทีนี้ในอีกขั้วหนึ่งล่ะครับสำหรับคนที่กินอาหารแนว low carb หรือคีโต ที่อินซูลินจะต่ำมากๆอยู่แล้ว กลไก GE มีบทบาทอย่างไรครับ หรืออาจจะถามว่าคนกลุ่มนี้กำลัง hack ร่างกายให้ไปใช้ระบบ GE เป็นหลักหรือเปล่า
ดิฉันไม่คิดว่ามันเป็นการ hack นะคะ แต่น่าจะเป็นการกลับคืนสู่พื้นฐานมากกว่า ในวิถีชีวิตแบบ low carb หรือคีโต ที่ระดับอินซูลินในร่างกายต่ำเป็นปกติ ร่างกายจะไม่มีตัวช่วยหลักอย่างอินซูลินในการจัดการกลูโคส ดังนั้นมันจึงต้องพึ่งพากลไก glucose effectiveness และสุขภาพที่ดีของไมโทคอนเดรียเป็นหลัก
อ๋อ เป็นการบังคับให้ร่างกายกลับมาใช้ระบบพื้นฐาน
ใช่ค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมในคนที่ปรับตัวเข้ากับวิถีนี้ได้แล้ว ระดับน้ำตาลในเลือดมักจะต่ำและเสถียรมาก เพราะร่างกายกำลังใช้ระบบปฏิบัติการพื้นฐานที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดของมันอยู่นั่นเองค่ะ มันเป็นการฝึกฝนและฟื้นฟูระบบ GE ให้กลับมาทำงานได้ดีอีกครั้ง
ฟังมาทั้งหมดนี้แล้ว ผมว่าเราต้องเปลี่ยนมุมมองกันใหม่เลยนะครับ จากเดิมที่คิดว่าอินซูลินคือทุกสิ่งทุกอย่างในการควบคุมน้ำตาล แต่จริงๆ แล้วร่างกายที่มีสุขภาพดี ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอินซูลินอย่างหนักหน่วงเลย เพราะกลูโคสรู้จักที่จะหายไปเองอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ อินซูลินเป็นเพียงตัวช่วยเสริมที่เข้ามาเมื่อจำเป็น ไม่ใช่ไม้ค้ำยันหลักที่ร่างกายต้องพึ่งพาตลอดเวลา การพึ่งพาอินซูลินตลอดเวลา ก็เหมือนการใช้บัตรเครดิตตลอดเวลา ทั้งๆที่เรามีเงินสดอยู่ในกระเป๋า สุดท้ายมันก็จะนำไปสู่หนี้สินได้
ซึ่งก็คือภาวะดื้ออินซูลิน
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็สรุปภาพรวมได้ชัดเจนเลยว่าลำดับการเสื่อมของระบบเมตาบอลิก มันไม่ได้เริ่มจากอินซูลินที่เสีย แต่ต้นตอจริง ๆ มันเริ่มจากกลูโคสที่ไม่ยอมหายไปจากเลือดได้ตัวเอง หรือก็คือกลไก glucose effectiveness ที่พังไปก่อน แล้วร่างกายถึงค่อยๆ พยายามปรับตัวด้วยการใช้อินซูลินมาชดเชย จนระบบอื่นรวนตามไปด้วย
สิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องนี้ก็คือ ถ้าหากความสามารถพื้นฐานที่สุดในการจัดการพลังงานของร่างกายหรือ glucose effectiveness นี้ ขึ้นอยู่กับปัจจัยอย่างการทำงานของไมโทคอนเดรีย และภาวะอักเสบในเซลล์ นี่ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า มีพฤติกรรมอะไรในชีวิตประจำวันของเราบ้าง นอกเหนือไปจากการกิน ที่อาจกำลังบั่นทอนหรือเสริมสร้างความสามารถอันน่าทึ่งนี้ของร่างกายเราอยู่เงียบๆโดยที่เราไม่รู้ตัว